สวัสดีค่ะ ซูซานค่ะ ซูซานคอสเมติกนะคะ เราคือโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางครบวงจรจากประเทศเกาหลี มาก่อตั้งที่ประเทศไทยกว่า สิบหก ปีแล้วนะคะ แล้วเราก็เรียกว่านะคะนำ innovation หรือเอ่อเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ นวัตกรรมใหม่ๆ ที่สามารถจะช่วยในเรื่องของการดูแลรักษาบำรุงนะคะ แก้ไขปัญหาต่างๆ บนผิวหน้าบนผิวตัวรูปร่างนะคะ สกินแคร์ผมผมทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ที่หลายคนกำลังมองหาธุรกิจตัวนี้อยู่ วันนี้นะคะไม่รอช้าและไม่รีรอค่ะซูซานนำนวัตกรรมที่เรียกว่านะคะ ใหม่ล่าสุดนะคะ จากประเทศเกาหลีที่สำคัญถูกอกถูกใจสำหรับ สาวๆ หนุ่มๆ แล้วก็คนไทยเราทุกคนเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตัวนี้นะคะบอกได้เลยค่ะว่าเป็นเซรั่มไฮยาแอลกลูตาไทโอนแอเห็นชื่อแล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องเอ๊ะ มันคืออะไรนะคะแอลกลูตาไทโอนทุกคนรู้อยู่แล้วคือความขาวกระจ่างใส แต่ที่มากไปกว่านั้นนะคะ โดสของเขาสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการขจัดฝ้าให้หายขาดค่ะคำว่าหายขาดคืออะไรก็ต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ที่สำคัญนะคะ เขายังสามารถนะคะตัวนี้เลยนะคะ ไฮยาแอลกลูตาไทโอนแก้ไขปัญหาฝ้ากระให้หายขาดตัวนี้เนี่ยนะคะ บอกเลยว่ายังสามารถช่วยทำให้ผิวของเรานะคะ อิ่มฟูแล้วก็แข็งแรงนะคะ protect สำหรับในขณะที่เรารักษาฝ้ากระได้ด้วยนะคะ ที่มากไปกว่านั้นนะคะ การรักษาฝ้ากระหรือเม็ดสีเมลานินให้กระจ่างแล้วก็ให้กระจายตัวแล้วก็หายตัวออกไปเนี่ยนะคะ จะต้องไม่ลอกไม่แดงไม่แสบไม่คันไม่มีผลข้างเคียงค่ะ ถึงจะทำให้เราเนี่ยนะคะหายขาดแล้วก็โอกาสจะกลับขึ้นมาเนี่ยนะจะยากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ซูซานแนะนำตัวนี้เลยค่ะเซรั่มไฮยาแอลกลูตาไทโอนเน่นะคะ จะเป็นตัวที่ช่วยรักษาเกี่ยวกับฝ้ากระจุดด่างดำให้หายขาดเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ท่านไหนก็ตามกำลังมองหาเลยนะคะ ว่าเราเป็นฝ้าตรงนี้เป็นกระตรงนี้ วันนี้ซูซานก็เลยมาใช้ให้ดู เพราะว่าตัวเองเนี่ยนะคะยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ ก็คืออามาแต่เช้าเพื่อที่จะทำให้เห็นเลยอะค่ะว่าตัวเซรั่มไฮยาแอลกลูตาไทโอนตัวนี้มันเลิศอย่างไรนะคะ คือพอเราอายุมากขึ้นนะคะ สี่สิบหก เข้า สี่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ถึงเราจะไม่ออกแดดก็ตามนะคะ ฮอร์โมนเราเปลี่ยน เราก็มีโอกาสเป็นฝ้าเนี่ยซูซานก็เป็นนะคะ ตรงตรงโหนกแก้มนะคะ แต่ใช้ได้ลองนะคะ ได้สัมผัสนะคะ บอกเลยว่ามันดีขึ้นแล้วก็แทบจะมองไม่เห็นคือจางหายไปเกือบหมดเลยนะคะ มาเอาอกเอาใจนะคะสำหรับคนไทยบ้านเราแล้วกัน ที่อากาศแดดร้อนมาก นอกจากแดดแล้วนะคะ เรายังต้องสู้กับอายุของเรา เพราะว่าอายุมากขึ้น ฮอร์โมนเปลี่ยนไป ฝ้ากระก็ตามมานะคะ แต่ที่สำคัญที่แน่ๆทำไมเราจะต้องเป็นเซรั่มไฮยากลูตาไทโอนนะคะ เหตุผลเพราะว่าเราจะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงขณะที่เราเนี่ยดูแลรักษาฝ้ากระให้หายขาดนั่นเอง เรามาดูเนื้อเซรั่มค่ะ นี่นะคะ เนื้อของเขานะคะจะมี อ่านี่นะคะก็คือความเข้มข้นในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะเราก็ทานะคะก็คือกดไปนะคะไม่ต้องเสียดายนะคะทาเนี่ยนะคะบริเวณโหนกแก้มนะคะแล้วเราก็นี่เลยค่ะ ทาตรงจมูกแล้วก็ทาทั่วไปเลยนะคะอืมทาตรงคางนะคะ นะคะแล้วก็เน้นนะคะก็คือเอ่อกดลงมาอีกนะคะเราไม่ต้องเสียดายนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะข้อดีคือเซรั่มไฮยาแอลกลูตาไทโอนตัวนี้นะคะเวลาเราใช้ไปปุ๊บเนี่ยเราก็เน้นบริเวณที่เราเป็นฝ้ากระก่อนนะคะแล้วเราก็ทาทั่วหน้าให้หน้าเรากระจ่างใสนะคะขาวนวลเนียนนะคะแล้วก็ฝ้ากระเนี่ยนะคะที่สำคัญเนี่ยนะคะเราเป็นเน้นเนี่ยนะคะเราไม่ต้องกลัวนะคะไม่ลอกไม่แสบไม่คันไม่แดงแน่นอนนะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยมันจะค่อยๆจางนะคะสามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะคะไม่ต้องกลัวแสงแดดเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนี่คือการเอาอกเอาใจคนไหนที่กำลังคิดว่าจะกระโดดมาเป็นเจ้าของแบรนด์ความงามแนะนำตัวนี้เลยนะคะเซรั่มไฮยาแอลกลูตาไทโอนแก้ไขปัญหาฝ้ากระให้หายขาดนั่นเองนะคะเหมาะมากๆกับประเทศเราขายดิบขายดีแน่นอนนะคะวันนี้นะคะท่านไหนที่อยากลองนะคะอันนี้ สี่สิบมิลลิลิตร อุ้ยใหญ่บิ๊กบัมเบอร์นะคะวันนี้นะคะท่านไหนก็ตามนะคะที่อยากเอาไปลองก่อนก่อนที่จะกระโดดมาสร้างแบรนด์ความงามอ่ะเอาไปลองเลยนะคะสำหรับที่กำลังเอออยากจะทดสอบทดลองนะคะนวัตกรรมใหม่ๆจากเกาหลีนะคะไปในราคาแบบพิเศษมากๆเลยนะคะ